เดี๋ยวขอสแกนก่อน อ้าวทำธงชาติอะไรมา
ประเทศลาวครับ
ประเทศลาว
ครับ
ประเทศลาวอยู่ตรงไหนเนี่ย
ก็อยู่ประเทศลาวครับ
<laughs> เหรอ อยู่ใกล้ประเทศไทยไหม
อยู่ใกล้ครับ
เหรอ มีแม่น้ำอะไรขั้น
แม่น้ำโขงครับ
เหรอสาร
ภาษาลาวครับ
บ่
ครับ
ถ้าอยากพูดว่าผมรักคุณ
ข้อยฮักเจ้า
ข้อยฮักเจ้าบ่
ครับ แม่นบ่บ่รู้
อ่า สวัสดีจะว่ายังไงทักทายกัน
สำบายดี
สำบายดีบ่
ครับ
อ๋อแล้ว แล้วประประเทศลาวใช้สกุลเงินอะไร
กีบครับ
กีบ
ครับ
แล้วจีบได้ไหมอ่ะจีบได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อ๋อใช้กีบใช่ไหม
ครับ กีบครับ กีบ
หนึ่งกีบมีค่าเท่ากับกี่บาท
ไม่มี ไม่มีค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ต้องถามหนึ่งบาทเท่ากับกี่กีบสิใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งบาทได้น่าจะเท่ากับสองร้อยเพราะว่าหนึ่งพันเท่ากับห้าบาท
หนึ่งบาท หนึ่งพันเท่ากับห้าบาทก็แสดงว่าหนึ่งบาทเท่ากับสองร้อยห้าสิบกีบอ๋อต้องถามมาม่าเพราะมาม่า
คนลาว
เออมาม่าเป็นคนลาว
สองร้อยอย่างเดียวค่ะเพราะว่ามันห้าบาท
เออโอ้อันนี้ธงชาติประเทศอะไรครับ
เกาหลีค่ะ
เกาหลีเอาเกาหลีนี่
เตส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 
เกาหลีใช้ภาษาอะไรในการสื่อสาร
ภาษาเกาหลีค่ะ
เหรอเมืองหลวงล่ะ
เมืองหลวงกรุงโซลค่ะ
ดอกไม้ล่ะ
ดอกไม้ ดอกมูกุงฮาวาค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกเขาเรียกดอกมูกูฮาวาวะ
ค่ะ
เอ่ออาหารน่ะ
อาหารกิมจิค่ะ
กิมจิกิมจิคืออะไร
กิมจิคือซุปผักของไทย
ส้มผัก
เอาคุณถาม
อ้าวเกาหลีใช้เงินอะไร
ใช้วอน
ใช้วอน
ค่ะ
วอนซะแล้วอย่างนี้บ่
ค่ะค่ะค่ะ
เอาเหรอ
บอกยังก็เอาตาม
แล้วสัตว์ประจำชาติเขาล่ะ
เสืออาโค้งไซบีเรียค่ะ
อ๋อเอาสวัสดีภาษาเกาหลีว่ายังไง
ไม่ทราบ
เอาเอาบอกรักเป็นภาษาเกาหลีสิ
ซาลาเฮโย
ต้องทำท่าด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่
<laughs>
ครับ
อ้าวไหนลองเล่าประเทศสิงคโปร์สิมีเมืองหลวงชื่ออะไร
ที่สิงคโปร์ครับ เพราะว่าเพราะว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีเมืองเดียว
อ๋อ อ๋อโอเค
ครับ
แล้วเขาใช้เงินอะไร
เงินดอลลาร์
เงินดอลลาร์อะไร
เงินดอลลาร์สิงคโปร์
เงินดอลลาร์สิงคโปร์
ครับ
เอ่ ประเทศสิงคโปร์นี้อยู่ส่วนไหนของเอเชียครับ
ส่วน
เอเชียอะไร
เอเชียตะวันตก เอเชียตะวันออกครับ
ตะวันออกอะไร
เฉียงเหนือ
เฉียงใต้ดิ
เฉียงใต้
เออ ก็ เอ อี ซี ไง อาเซียนเราไง
ครับ
เออ อาหารนะครับ
ก็คือ
เอาเอา
ลักซาครับ
ฮะ
ลักซา
ลัก ลัก
ลักซา
ลัก ลักชา
ครับลักซา
เหรอ
ลักซา
อ่าโอเค อันนี้เป็นธงชาติประเทศไทยใช่ไหมครับ
ครับ
เอาครูให้ถามเพื่อน ใครจะถาม ต่อไปจะ
ช้าง การไหว้และการยิ้ม
ฮะ อะไรเอกลักษณ์
การไหว้
การไหว้และการ
ยิ้ม
ยิ้มบ่
ครับ
เอาใครจะถามอีกเร็วๆเมืองหลวง